อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา ส ตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา ส ตโย ชนะสตสหัสสานิธรรม ชาละ ปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีตานังวรังกันตังทิวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิสุรโตอาหังวันทามิตาปิโยอาหังวันทามิสัพโตพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สาหัสสาสุสัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอภิตานังวรังคันตังสิวะลีจมหาเถรังอาหังวันดามินุรโตอาหังวันทามิตาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สัมหัสสะสุสัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีตานังวรังกันตังสิวลีจมหาเถรังอาหังวันตามิดุรโตอาหังวันตามิตาติโยอาหังวันตามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สหัสสะสุสัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะตาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีตานังวรังกันตังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันตามิสุรโตอาหังวันตามิตาโยอาหังวันตามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอัปยาปัตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัมเมสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุตาอุนตุอาเวราสุขชีวิโนขอปวงสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด ยะตังปุญญาปลังมยังสัพเพปาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั้นเถิดอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยอิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
ตรงนี้ก็ได้ได้ตรงนี้ อินลาดอินลาด ตรงนี้ก็จะเป็นพรมแดนระหว่าง อำเภอกงรากับอำเภอศรีนครินทร์นะครับ นี่ตรงนี้นะครับชั้นเทเปือน อ๋อมันน้ำมันโตลงนะ อ๋อตรงนี้ครับจางหลักก้า ไอตัวน้อยก็ตอนนี้ขึ้นล่างแม่แล้วนะครับผม
อุ้ยของก็มาจากที่เลย
อืม ช่วยตรงนี้รมลื่นแต่ว่า ง่วนจันกลั้นบุญ ตรงรำเม็ดเนาะ น้ำมันพอเป็นต่างน้ำก็น้ำโตไปเรื่อยแล้ว
โต้ไปต้มจุ่มมังกันตอนนี้
ไอ้เลย
บนใหญ่ละ
เอาตำจุ่มร้อยนะ
ต้มจุ่มจุ่มโอ้ย
โอ้วัวมันหน่อยเลย
เนี่ยเหนียววัวไหม
อ๋อนะ
แต่ตรงวัวยาวๆเลย
อ๋อ วันไหนรัดดีจะหมด ต้มจุ่มนะ แกงก็ได้
เก่งไม่ดู ไอ้จุ่มเก่งก็จบต้มจุ่ม
อืม
เนี่ยประมาณแต่ตุ๊ด
ให้บอกป้องแกตุกคือตั้งตีว่ายัดหัวแกตุกกะเชื้อไป
อืม น้าใหม่อายไปว่าปักโป๊ด
ปลาปักฟอด
ตรงนั้นไว้เปิดกอกไว้ยุ่งได้ไหมนะนะ
ปลามาเยอะกับปลาไป
อันนี้อันนี้ก็เพิ่งได้
เปิ้งนี่ก็นี่ก็เปิ้ง
อ๋อ ก็จ่ายนั่นเลยฮะปาเต้นเลยนะ
ปลาเต้นเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่างาน
ถ้าไม่เด็กก็คือชอบปุ๋ย
มัน
ถ้าไม่เด็ก
โอ้โหดีเราจ้าตู
เออ
กบตัง เอาหน้าเย็นตรงนี้เราที่เย็นอยู่นี่ ต่างสว่างแล้ว
ตางสว่าง
นี่ในต่างเขาถืออย่างเดียวในต่าง
อ๋อนี่ตรงนี้อย่างนั้นเลยสูงนิดหนึ่งก็ลา
นี่ใจพูดดูขับรถขึ้นมาดีกันเหรอ
อ๋อ
แล้วนี่พอพอพอเป็นนี้ก็ตึ้งเนี่ย
น้ำหมากเลยนี่นะแพงแต่เด็กฝาปลาเลยน้องเจือที่เราเดินมาถึงงานนั้น
คือไม่ต้องตรงแต่งอะไรเลยมันมันมีตัวนี้
อย่าตำบากไปเลยค่ะ วันนี้ธรรมยาตรา
อย่าแคบเด่นอย่าแคบ ใจเย็นเด่น เดี๋ยวแกตึงนั่นในหลังหน้าได้เบอ ตึงกับล่างเลย เคยปักเนื้อกับปักนะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นกล้องลงทิศโตน สวยงามมาก ลองคุณบอกเห็นว่าโอ้ตรงนี้น่าจะทำรีสอร์ทมา แต่น่าทำจริงแหละ มาไหม นั่นเลย นู่เลยแต่นู่หินนู่ บายบายอยู่อ่ะ
ไม่
ช่วยได้ตรงนี้
ไม่หรอกไปพวกมาคงเป็นที่ช่วยพ่อเนี่ย
นะ
ต่อไปนี่ผมมันตรงนี้มัน
โดนโดนปั้น โดนมาทางนี้
นั่นเลยว่าเดินทางตรงนี้พวกมาจากห้อง
ไม่ตันเลยครับผม เราต้องใต้ตามล่างเลย ขบวนมันน่าจะไปถึงแล้ว ตัวลงเดืองโน่อย่างแต่ใต้รูปอยู่เลย เราก็มาถึงเกาะกลางโตนแพทองแคมปิ้งแล้วนะครับผม ตามลองทิศตามพี่น้อง นี่ก็ดูแลแล้วนะ มาน้องตรงเตียวเดินทางเนี้ยที่เรา
มัน
มาอยู่เลยนะ
จากอันนี้เดี๋ยว
นี่ สงกรานต์นี่ไม่ไม่ไปที่ไหนจ้ะ
ก่อนต้องการ
พอสงกรานต์อ๋อ
ไปอยู่เดือนนี้ไปเลยไป เจ้าแค่เดือนละ
อืมไปแล้วไปแล้วมา
ไปมา
บางทีก็ไปลงต่างนู้นมั่งเราไปรับมั่งมีมั่งนะ
มา ส่วนมาก็หลังนี้มาก็จะไปรักมีแต่แค่
อ๋อ อ๋อเราไปเรามากันแล้วแล้วกันอ๋อแต่ถ้าถ้าไปทางนี้คือไปกลับเลย
แต่ว่าแค่เขา แต่ครับ
อ๋อแต่ยกเว้นนะตอนนี้ตากี้เราไปก็คือเราไปทางนู้นขึ้นทางนู้นเลยอ๋อครับผม
ต่างนู้นต่างโบราณ
แต่เดี๋ยวก็ไปเล่ปลาก่อนครับ
ก็กินน้ำเลย
ได้ได้ครับ ดูลงเดืองอ๋อโน่นลงเดืองมาแล้ว คอยลงเดืองอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวครับผมแนวใต้ธรรมชาติพอดีผมเห็นนู้นเห็นนี่ตื่นตาตื่นใจลงเดือง <laughs> ก้าวมาแล้วตรงนี้ก็พอรุ่นนะครับผม โอ้ฝั่งกว้าง อ่ามาเลยไปตรงนี้ที่ก็ว่าเขียนอะไรมั่งนะครับ บ้านเป็ดตองบ้านหมาปิ้งหมาปลางนะครับบ้านกระดิ่งนางฟ้าบ้านป่วงกล้าม ชุดลงเรือลงแก้งนะครับอ๋อตรงนี้มีลงเรือด้วยนะครับผมลงสั้นน้ำตกโตนนั่นเลย โอ้นู่นอย่างกว้างเข้าไปเลยนู่นนะโอ้ก็ลุยจะหมด เป็นกลางเล็กของผมกันไม่เกิดข้ามาที่เพียงแต่เดินไปเดินมาเก๋ๆตรงนี้กับรถป้านอะไรแบบนั้น ก็ไปเลยนะครับนี่ตรงนี้มีห้องประชุมมีอาการจัดเรียงนะครับลานกลางเต็นท์มี จุดเล่นน้ำก็ตรงไปข้างหน้าข้างในเลยนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นห้องประชุมนะครับผมลานสัมมนา โอ้นู่นน้ำตกอยู่เก๋ๆเลยนะครับเรียกว่าน้ำตกส่วนตัวเลยนะ บายนะ
ต่างนี้ไม่เคยมาที่อย่างนี้
พวกกับมาดิ
เออไปแต่ก้นไปต่างนู้นไป
อ๋อ ดังอ๋อมาดังด้นเลยใช่ไหม
บ้านมันขึ้นไปต่าง
อ่านี่เป็นน้ำตกส่วนตัวเลยนี่นะ โร้ยเลย อ๋อนี่มาแล้วนะครับ จะไปเล่นนี่ก่อน
นั่ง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 ขึ้นมาก่อน นั่งขึ้นมาก่อน
ไปเลยตรงนี้กันโอ้นี่นางจิบกาแฟตรงนี้เลยน้ำตกโตนไปเลย ตรงนี้เป็นการล้างน้ำตกโตนนะครับ นี่นักท่องเที่ยวกับบายกับมาเที่ยวกัน โอ้ก็มาอ๋อก็ลงมาทางนู้นก็ได้เลยนะ อ๋อ ก็ลงมาทางนู้นก็ได้ อ๋อ บายนะ ตรงนู้นก็ไหนว่าได้ครับ โอ้ตรงนั้นมันเปรี้ยวนะ ตรงนี้มุมจาก อ่าเกาะกลางโตนแพทองนะครับ นี่ มัด ฮะ บายบาย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโอเคแป๊บเดียว <laughs> บายจังตรงนี้ก็พอรุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศเกาะกลางโตนแพทองนะครับ แต่ตรงนั้นก็เป็นทางสาธารณะลงมาได้นะครับทางที่จะไปขึ้นไปน้ำตกโตนคนก็มาเล่นกันแสดงว่าคนมาจังในวันนี้ อืม ก็ไม่ได้ตามตามแล้วอาจารย์ตีนี่ อาจารย์ก็แนะนำไปกี่ที่นั้นเอาตรงนี้เลย แนะนำใครมาปักก่อนปื้อ
โอ้
เอาก็ตรงนี้เลย
แนะนำบอกว่าหรือ
ไม่รู้ว่าใครมาปักอะไรแบบนี้ก็ว่าไป <laughs>
โอ้ ถ้าว่าถ้าว่าแค่กี่มาปักเดี๋ยวนี้ก็ ก็ตู้มาเตตัวรับนู่น ตู้ไปนะ เจ๊เจ๊นึงออกตรงอ่ะสิ
ครับ
ครับ
ติดต่อได้หมด
ถึงก็จองจองจองห้องพัก
ครับ
จองลานกลางเต็นท์ ถึงถ้าว่าไม่จองก่อนไม่ห้องพักต่างเต็นท์นั้นพวกกินไม่รับ
อืมครับผม
พวกกินครับ <laughs> ครับ
ครับผมได้เตรียมตัวได้นะครับผมตรงนี้ตึงรถนักท่องเที่ยวได้ก็เข้ามาได้มาเที่ยว
ครับครับ ต้องเที่ยวไม่ได้ครับ
ผมไม่มีนะไม่รับ
คือคือคือ แก๊กติปักอันตรงแก๊กติเก้าเนียนตรงปักเท่านั้นกล้าจอนแม่เก้า
อ๋อ อ๋อ
ยกเว้นพวกกันเอง
อ๋อครับผมครับอ่าครับขอบคุณมากอาจารย์ครับ
<laughs> กันเอง ครับครับครับ ได้ครับได้ครับ
ถึงเวลาครับ กันเรกไปแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบาย โอ้นี่คนละกันกัน กันที่ช่องแต่เดียวสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบหกคนน่าว่า น่าจะต้องเที่ยวแต่เดียวนี่ไอ้เรากันนี้ไปตรงไหนไหม
ก็มันนี่มันไม่มีรถเราก็มันก็กันกันไม่ใช่ปืนนะ
เราก็ไอ้ป้ามาเดินกลับหนังนั้น เอาไปไปไป ผมได้กันไหน กันไหน อ่าเม็ดเม็ดเม็ดไป อ่าไปกันนั้นเราเดินทางกลับก่อน
อ่าเราบายบายแล้วเราเราสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ เราเราตาม
ได้หมดแล้ว